สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ The People Show ค่ะสำหรับเสาร์นี้นะคะ ก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบสี่ ค่ะ อยู่กับคุณเป้พานุพงษ์และดิฉันโอยดาค่ะ
ท่านผู้ชมฮะวันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญสากลของโลกนะฮะ
ค่ะ
คือวันวิสาขบูชา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเบรกแรกขอคอนเทนต์เรื่องวิสาขบูชาก่อนเลย
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยทั่วโลกอย่างที่เราทราบกันดีนะฮะ ศาสนาพุทธอาจจะไม่ใช่คนที่ ไม่ใช่ศาสนาที่มีคนนับถือมากที่สุดในโลกนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
ทางสหประชาชาติเนี่ย เขาก็ให้ความสำคัญนะ
ค่ะ
เพราะว่าก็เลยกำหนดให้วันวิสาขบูชาเนี่ยเป็นวันสำคัญสากลของโลกคำว่าสากลของโลกก็เท่ากับว่าทุกประเทศ
อืม
นะฮะ โอเคละไม่ว่าจะเป็นประเทศที่มีชาวคริสต์เยอะชาวมุสลิมเยอะ
ค่ะ
แต่ก็ให้ความสำคัญกับวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ วันวิสาขบูชาครับท่านผู้ชมฮะ แหล่งที่เราทราบกันดี วันประสูติตรัสรู้
ปรินิพพาน
ปรินิพพานใช่ไหมฮะแต่ว่าผมมีอีกมุมมองหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ที่วันนี้อยากจะนำเสนอก่อนเลย
ค่ะ
ท่านผู้ชมทราบไหมฮะ พระพุทธเจ้าพระศากยมุนีพุทธะเนี่ยนะฮะ ท่านเนี่ยเป็นนักเลิกทาส โดยที่ไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อก็มาจากวิสาขบูชางง
ค่ะ งง
งงเอ๊ะไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน
ใช่
มีอีก พระพุทธเจ้า พระองค์ท่าน ทรงเป็นนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม งง
งง
งง ผมก็เพิ่งเคยได้ยินแนวคิดนี้เหมือนกันครับท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นคอนเทนต์แรกในช่วงแรกนี้นะฮะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้านะฮะพระอาจารย์ครรชิต อกิญจโนท่านจะมาอธิบายเรื่องราวทั้งหมดเหล่านี้วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชาเชิญรับฟังรับชมครับ
ขอเจริญพร ทุกๆท่าน เนื่องในวันวิสาขบูชา พระอาจารย์ก็อยากจะถือโอกาสนี้ในการที่จะมาย้ำเตือนกับญาติโยมทุกท่านว่าในความที่เราเป็นพุทธศาสนิกชน วันวิสาขบูชานั้น มีความสำคัญกับชาวพุทธอย่างที่เราเข้าใจกันว่าเป็นวันประสูติตรัสรู้ และปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะการบรรลุซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณของเจ้าชายสิทธัตถะนั้น จึงทำให้พระพุทธได้อุบัติขึ้นในโลก นี่จึงเรียกว่าประสูติ และในวันเวลาแห่งการบรรลุธรรมนั่นเอง อัตตาตัวตน ความไม่รู้หรืออวิชชาทั้งหลาย อุปทานทั้งปวง ได้ดับลงโดยสิ้นเชิงจึงเรียกว่าปรินิพพานได้ด้วยเพราะฉะนั้นด้วยเหตุแห่งการตรัสรู้นั่นเองจึงเป็นวาระทั้งสามที่บรรจบพบกันในวินาทีนั้น เมื่อท่านได้บรรลุซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ นี่คือการตรัสรู้และเหตุแห่งการตรัสรู้ในวินาทีนั้น ก็คือการอุบัติขึ้นแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะย้ำกับพวกเราว่า ถ้าเราจะมองในมุมนี้ก็จะทำให้เราเห็นว่าการเวลาอันสำคัญนั้นได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆความคลางแคลงสงสัยในหลายๆคนนะพระอาจารย์จะบอกเด็กวัยรุ่นหลายๆคนเดี๋ยวนี้ถามพระอาจารย์ว่ามันจริงเหรอพระอาจารย์ ที่จะเกิดวันเดียวกันตรัสรู้วันเดียวกันแล้วก็ตายวันเดียวกันเนี่ยมันจริงหรือพระอาจารย์ก็เลยบอกว่าพระอาจารย์เกิดไม่ทันหรอกแต่พระอาจารย์จะอธิบายให้เธอเข้าใจอย่างนี้ว่านั่นแหละเพราะตรัสรู้นั่นแหละพระพุทธเจ้าจึงเกิดขึ้น และเพราะตรัสรู้นั่นแหละ กิเลสตัณหาทั้งหลายจึงดับลงการตายจากอัตตาตัวตนทั้งหลายทั้งปวงอุปทานทั้งหลายทั้งปวงก็ตายลงไปด้วยเพราะฉะนั้นวินาทีนั้นมันจึงเป็นการเกิดการตรัสรู้และการตาย ในเวลาเดียวกันนั่นเอง ทีนี้ถ้าเรามาเข้าใจเรื่องการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าเรามองในมุมของ ว่า มันเป็นกระบวนการ ของมนุษย์ผู้หนึ่งที่สามารถ ที่เข้าถึงความพ้นทุกข์ ด้วยสติปัญญา ด้วยความเพียรพยายาม ด้วยความตั้งใจที่ถูกต้องแล้วเนี่ยนี่คือสิ่งสำคัญมาก จนแม้แต่องค์การสหประชาชาติ ก็ยัง ให้วันวิสาขบูชาเนี่ยเป็นวันสำคัญของโลกทำไมถึงให้เป็นวันสำคัญของโลก ก็เพราะองค์การสหประชาชาติเนี่ยต้องการให้มนุษย์โลกนี้ หรือชาวโลกนี้ ได้เข้าใจว่าในเมื่อ สองพันหกร้อย ปีที่แล้วเนี่ยมีมนุษย์ผู้หนึ่ง ที่สามารถก้าวถึงความพ้นทุกข์ ด้วยกำลัง ความเพียรความพยายาม ด้วยสติปัญญา ของตนเอง ไม่ได้อิงอาศัยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆเป็นอิสระโดยสิ้นเชิงนี่เองคือเหตุผลว่า ทำไมแม้แต่องค์การสหประชาชาติเอง ก็ยังต้องการให้ ประชากรในโลกนี้ได้ระลึกถึงวันวิสาขบูชาในความเป็นวันที่มหาบุรุษผู้หนึ่งได้ก้าวสู่ความพ้นทุกข์ด้วยสติปัญญาด้วยกำลังความสามารถและมีชีวิตอยู่อย่างไม่ทุกข์รวมทั้งคณะสงฆ์ซึ่งเป็นพุทธสาวกของพระองค์ ก็เป็นแบบอย่างให้เห็นว่าการมีชีวิตอยู่อย่างไม่ทุกข์ในขณะดำรงชีวิตอยู่นั้นนั่นแหละคือแนวทางคำสอนแห่งพระพุทธเจ้าเพราะนี่คือการที่เราจะมีชีวิตอยู่อย่างไม่ทุกข์เป็นเรื่องที่ควรจะคิดพิจารณาให้ดี ปรับ mindset ใหม่แล้วเราจะรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วผลการปฏิบัติในทางพุทธศาสนานั้นยังให้ผลอยู่ยังร่วมสมัยอยู่ ขอให้เราตั้งใจให้ดี ด้วยสติปัญญาด้วยกำลังความสามารถและการตั้งสัมมาทิฏฐิให้ตรงกับการประพฤติปฏิบัติ เรามีโอกาสเข้าถึงได้ เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วความพ้นทุกข์แห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสาธารณะ ไม่ใช่มีไว้เพื่อเฉพาะบุคคลใดเท่านั้น แต่เป็นไปเพื่อมนุษยชาติโดยแท้จริง นี่คือสิ่งที่พระอาจารย์อยากจะ ย้ำเตือนให้กับพวกเราชาวพุทธศาสนิกชนทุกๆท่าน ขอเจริญพร
สา
สา
ธุ
ธุค่ะ เคลียร์นะคะไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าพระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปริและปรินิพพานในวันเดียวกันไหม
อืม
เพราะที่แน่ๆก็คือเราเกิดไม่ทันค่ะ
อืม ครับ
แต่คำตอบของพระอาจารย์ครรชิตเนี่ยก็เคลียร์ชัดเจนและเป็นจริงเลยค่ะ พระอาจารย์ครรชิต อกิญจโนท่านเป็นอาจารย์สอนเรื่องการดับทุกข์ที่เป็นหัวใจของศาสนาพุทธเราเลยนะคะ
อืม
อาจารย์สอนเข้าใจง่ายค่ะ เราลองไปหาฟังดูนะคะ พิมพ์ชื่อพระอาจารย์ครรชิต อกิญจโน มีทั้งใน Facebook YouTube นะคะ แล้วก็มีสอนดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายด้วย
อืม
สามารถไปหาติดตามกันได้ค่ะ
อืม